สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ฤดูแห่งการเก็บกระเทียมป่าก็มาถึงแล้วนะคะ ดูลำธารตรงนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำเยอะนะคะ ปีนี้ฝนตกเยอะมากเลยในเดือนมกราของที่อังกฤษนะคะ ปีนี้คือแบบว่า ฝนตกมากกว่าปกติเลยค่ะ break record มากๆเลย ปีนี้น้ำเยอะนะคะ ไปตรงไหนตรงไหนก็น้ำเยอะกระเทียมก็จะขึ้นช้านิดนึงนะคะ เป็นสวรรค์ของเขม่าเลยค่ะ ดูดูหน้าตานะ เล่นน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไปดูฝั่งนู้นเนาะตรงนู้นกระเทียมเยอะเลยไปไปกันเลย นี่คือหน้าตาของกระเทียมป่านะคะ ขึ้นแล้วต้นอย่างเงี้ยกำลังอร่อยเลยนะคะเนี่ยกำลังอร่อยเลย เนี่ยสวยงามค่ะ กำลังอ่อนๆอย่างนี้เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บสักนิดหน่อยนะคะ นี่คือเป็นแบบ เป็นดงของกระเทียมป่าเลยนะคะเนี่ยเป็นดงเลยจริงๆ เพิ่งจะโผล่ขึ้นมานะคะ ปีนี้อย่างที่แม่บอกเมื่อกี้นะคะว่ามันเป็นแบบปีที่ว่าอากาศแบบ ฉ่ำมากๆเลยค่ะ ฝน ฝนเยอะฝนเยอะผิดปกติเลยนะคะ ก็เลยกระเทียมเพิ่งจะได้ออกนะคะ เขม่าก็สนุกมากกาดป่าที่เราเก็บกระเทียมนะคะ มีสะพานเดินแบบนี้ค่ะ เป็นที่เดิมๆที่เราจะมาเก็บทุกๆปีเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกปีเลยจะมาเก็บตรงนี้สะอาดมากมายเลยค่ะ ไม่ค่อยมีใครลงมานะคะ แถวนี้จะไม่ค่อยมีคนมาค่ะ ก็คือมันสาเหตุก็คือมันแฉะนะ No สุตี no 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 สุด no โอ้โห ดูนะ น้ำเต็มคลองเลยจริงๆ No สุตี don't go down you can't get up darling you can't get up it's very steep It's very steep darling you can't get up you go this way yeah go that way can go this way เขาเหมาชอบน้ำแต่เรากลัวเขาขึ้นไม่ได้นะ เพราะตลิ่งมันชันมากๆเลย ตลิ่งค่อนข้างจะชันนะคะ เอานั่งมองก่อนมันหนาวด้วยนะขมเหมานะ มันหนาวด้วยนะจ๊ะ หนาวมากเลย ยังไปไม่ได้นะลูกนะ อืม เสียงน้ำไหล นู่นสายน้ำไปทางนู้น ข้าเมาชอบมาก มาขึ้นมาขึ้นมา นักว่ายน้ำทีม จี บี ของฉัน มันล้างง่ายอยู่ มันกำลังอ่อนๆเลยไอ้น้อง เนี่ยแหละกำลังแซบเนี่ย แบบนี้แหละอร่อย อ๋อเอาอีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง ชอบมาก หนาวแค่ไหนไม่หวั่นนะคะ หนาวแค่ไหนก็ไม่หวั่นเลยนะคะ โอ้ยอย่ามาประสบาดใส่แม่